เอาลูกพี่เสื้อหน่อย เอาแนะนำตัวก่อน
ครับ
แนะนำตัวทางบ้าน
สวัสดีครับน้ำตาลเรียกเกียรติชัยครับ
หรือมีชื่อเก่าว่า สีเสื้อเก่ามีไหม
สีเสื้อกับไม่มี
ใส่สีเสื้อในซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ค่ายเกียรติชัยครับที่กำแพงี
ก่วันได้รวมๆประมาณ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมเดือนนึงเยอะไปไหม เยอะนะ
เยอะครับ
<coughs> คู่ชกไปมวยไง
เป็น ก็มวยเข่าเนี่ยครับ
มวยเข่ามีเขามีอะไรน่ากลัวไหม หรือว่าสบายสบาย
ไม่ครับ มี สบาย
ไม่เคยมาชกมาก่อน
ครับ
ไม่เคยชกนะ
ครับ
วันนี้114เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็119เอ้ย19 119เอ้ย 113
ขาดไปจุดหนึ่งพอดี114ชกมากี่ไฟแล้วอะหรือไม่เคยชก
ชกมา71ครับ
ไม่ไอ้114 ปอนด์เนี่ยชกมากี่ไฟแล้ว ครั้งที่สอง
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
คือชอบไหมล่ะร้อยหรือมันใหญ่ไปหรือว่ามันเล็กไปหรือว่ามันพอดี
ก็พอดีครับ
ได้นะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ 175
อายุ
อายุ19ครับ
น้ำหนักปล่อยๆล่ะ
55ครับ
สไตล์ยังไงสไตล์เรา
เข่าเนี่ย
เขาคู่ต่อสู้อะ
ครับ เข่าด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอเขาอะเราดูจะสูงกว่านะ
ครับ ครับ
เราถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
ขวาของเขาอะ ไม่รู้
ครับ
เดี๋ยววัด <laughs> กันบนเวทีนะเอ้าเป็นคนจังหวัด
ครับ กำแพงเพชรครับ
เอาแกงพังเพชรตรงนี้เองฝากแฟนคลับติดตามหน่อยวันนี้
ฝากชาวพ่อแม่พี่น้องกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้ช่องทรูโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับโชคดีครับโอเคไปเดี๋ยวไปเดินเอ้ยนี่คู่ชกมานี่มานี่มานี่นี่ ตอดเลย ได้มายืนประกบตอนนี้ยืนประกบตอนในคู่แรกนี่มานี่ได้ใครสูงกว่าใครดูดิ มาดิมานี่เลยถอดเสื้อไว้ลูกผีก่อนเอา เสื้อก่อน นี่คู่แรกนี่มันแล้ว ยืนนี่อันนี้เราไอ้นี่น้ำเงินนี่มาไอ้นี่น้ำเงินดูดิไอ้แดงดูดิไอ้ถูกแล้วนี่วะใครสูงกว่าใครดูดิ โอ้โห มองกล้องอันนี้ใครสูงกว่ากันเอาถ่ายรูปไหมเอาพี่ถ่ายรูปก่อนเก็บไว้คู่แรก โอเคนะโอเคขอบคุณมากน้องชายเดี๋ยวมีสัมภาษณ์คนนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ผ่านเรียบร้อยเรา
ครับ
เฮ้ยไม่มาพอดีเลยเหรอ
ครับ
ทำมาจากค่ายเรียบร้อยนะ
ครับ
รอบนี้ใช้สีเสื้ออะไรเนี่ย
นี่ใช้ใบส่งขาครับ
บอยสงขลานะบอยสงขลาสนับสนุนนะ
ครับ
มีอาชีพไหมเราเนี่ย
มีครับ
บอยอาชีพมากี่กำปั้นแล้วตอนนี้
ก็ยังไม่รู้ครับแต่
ยังไม่รู้อย่างน้อยต้องมี2กำปั้นก่อนนะ
ครับ
กำปั้นบอกบอยว่าไม่เอาน้อยไปอย่างน้อยต้องมี2กำปั้นบอยสงขลาเนี่ยนะ
ครับ
อ่ะเก็บตัวอยู่ที่ใต้เหรอ
ครับผม
กี่วัน
ก็2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เองเหรอเขาเก็บเป็นเดือนนะ
ครับ ก็ต่อยจากไฟต์ที่แล้วก็ซ้อมต่อเลยครับ
อ๋อก็คือแล้วร่างกายมันพร้อมอยู่แล้วเคยชกกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เขาเป็นมวยยังไง
ไม่เข้าครับ
ของเราอะ
ไม่เข้าเหมือนกันครับ
เขาชนเขาเขาถนัดขวาเราถนัดอะไร
ครับ ถนัดขวาครับ
ขวากับขวาชนกันนะ
ครับ
เขาเป็นเดือนนี่เขามีอะไรน่ากลัวมั้งอ่ะ
ก็เขาก็มีแต่เข่าครับ
เขาอย่างเดียวไม่ได้หรอกเหมือนเมื่อคืนนะแม่ ชูเจริญเขาอย่างเดียวก็ชนะได้นะ
ครับ
เรามีอย่างอื่น เพิ่มเติมไหม
ก็มีฝีมือเสริมมาครับ
มีฝีมือเสริมอ้าวตัวนี้สูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
57ครับ
ปีนี้อายุ
15 ปีครับ
ผลงาน2ไฟต์ได้เป็นไงบ้างชนะใครไปบ้าง
ก็ชนะคะแนนพายเงินสิทธิ์สอนพิชัย แล้วก็ชนะน็อกM16ครับ
114นี่เหรอ
ครับ
114นี่ชอบไหม
ก็ได้ครับ
เอาฝากเป็นคนจังหวัด
คนจังหวัดพังงาครับ
พังงาเอาเด็กพังงาฝากเลย
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรแสนเก่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตาม